เอามาอีกแล้ว Drop Giant Insect เหรอยิง เอาพัง ปืนโคตรแรงอ่ะ เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับสู่ Uza โฟ Channel กันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันกับ อี ดี เอฟ หรือว่า Earth Defense Force สี่จุดหนึ่ง นั่นเองนะครับผมวันนี้นี่ก็จะมาทำคลิปนะฮะหลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์เกมนี้ก็จะมีน้องส่วนหนึ่งนะครับที่คอยดูเกมนี้อยู่นะครับแล้วก็น่าจะรอคอยเกมนี้กันอยู่แหละนะพี่ก็เลยถือโอกาสนี้นะครับการอัดคลิปมาเลยนะฮะก็หวังว่าน้องๆคนจะสนุกกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยฮะไปกันเลยมาฮะก็เริ่มกันเลยนะครับ จากที่เล่นค้างไว้ เมื่อตอนนู้น ถามที่ตอนไหน
Okay.
สำหรับด่านนี้เนี่ยก็มีมาเยอะแล้วนะฮะพวก เอเลี่ยนอีกแล้วนะครับ มันจะเป็นยานบินนะ มาเลย กูเห็นแม่งมึงมาตลอดอะอืออันนี้ก็เป็นปืนใหม่นะครับเป็นปืนที่เทพที่สุดแล้วนะในตอนนี้นะครับ ยิงแป๊บเดียวพังนะฮะโอ้โหแรงมาก โอ้โหยิงตัวละสามสี่นัดนั่นเองแล้วกระสุนเนี่ยพุ่งเร็วมากเลยครับ ดูดิ เข้ามาอย่างนี้แป๊บเดียวแน่นอนนะครับผม อือเฮ้ย เฮ้ย โดนไปดิโดนไปดิ โอ้โหมีเยอะเลยเต็มท้องฟ้าเลยฮะ กล่องกระเด็น ทางขวา เรียบร้อยกระเทียมเจียว ข้างหลังข้างหลัง โดนด้วยฮะ แหลมเลยอุ้ยมีพวก Walrider มาช่วยด้วยนะครับผม ไม่ใช่ Walrider พวกนี้มัน Wing Rider นะครับเออพูดผิดพูดผิด ไม่ได้เล่นนานนี่เมาแล้วเนี่ย โอ้ยไอยานบ้านี่มาอีกแล้ว แย่แล้ว ขอเปลี่ยนกระสุนก่อนนะครับผม สำหรับไอยานที่น้องเห็นด้านบนนี้นะครับ มันจะทำการร่วงลงมาจากท้องฟ้าอย่างนั้นนะ แล้วมันก็จะปล่อยตัวอะไรไม่รู้เนี่ยออกมานะ เราต้องคอยยิงมันนะครับผมไอ้สีแดงนี่ก็น่าจะยิงไม่ได้อะ รอรอแป๊บหนึ่งครับ โอ้โห มาเลยดีกว่า โอ้มันทำอะไรอ่ะมันจะสร้างกำแพงงั้นเหรอ ไม่ ทางผู้การเราก็ยังงงนะฮะ อืออืออือโผล่มาดิ เราต้องเข้าเมืองใช่ไหม เฮ้ย มันจะมากไปแล้ว เมื่อไหร่จะต่อเสร็จเล่า เอาไอ้พวกนั้นมันร้องอะไรกันนะ อย่าอะไร อย่าทำอย่างนั้น
Understood.
เฮ้ย เฮ้ย มีอันนึงเปิดอยู่ตรงนี้ครับ เร็ว
Flying vehicles are appearing from the flying objects that are covering the sky.
โอ้เหมือนจะ มีการรายงานว่า
It's a new type.
พบเห็นยานนะครับ ลักษณะแปลกประหลาดออกมาจากรูนั่นนะฮะ นี่ไง เฮ้ย เราจะยิงถึงไหมน่ะ ตายเหอะ อือมิสไซล์ไปกิน โอ้โห บาซูก้ารุ่นใหม่ฮะ ลวงมันมาก เออ อุ้ยพังเลยครับน้อง เออ ตึกพังไหมเนี่ย ตึกพังไหมเนี่ย อ๋อ มันไม่หล่นลงมานะ นี่ครับ ตัวละนัดนั่นเอง เราต้องค่อยๆยิงฮะ เล็งดีๆ เล็งดีๆ โดน อ๋อ ยิงไม่โดนเลยอ่ะ อุ้ย ยานบ้า โอ้โห ยิงพวกมันเต็มไปหมด ยังไง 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 โอ้ย อื้อ อื้อ เป็นยังไง โอ้โห ซ้ายขวา ซ้ายขวาหน้าหลัง เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้พวกนั้นกระโดดกันมันมาก เรายังหาไม่เจอมันอยู่ไหนบ้าง อัดดอกนี้ไปครับ ไม่น่ารอดละ
Release power.
อือ อือ
The Ravager's civilization is far more powerful
เรียบร้อย เหลือลำ อีกลำหนึ่งฮะ
The mothership fleet
จบสิ้น
just a small part of their forces.
อุ้ย ไอ้ตึกบ้านี่บางชะมัด <laughs> ทำลายตึกอีกแล้ว เอ้ย เรื่องทำลายตึกนี่ขอให้มั่นใจ ไม่เป็นรูเลย อะไรอ่ะ อ๋อ ตึกเราถล่มนั่นเอง นึกว่าอะไร นะฮะ เราต้องทำการถล่มตึกนะครับ เพื่อ เพื่ออะไรเนี่ย เพื่อที่จะได้เปิดนะครับ ช่องทางแบบนั้นนะฮะ เฮ้ย รัวเลย ไม่รู้ถึงหรือเปล่า ต้องถึงอยู่เว้ย นี่ฮะ เวลาตึกสูงๆมันหายไปอ่ะ เราก็เล่นได้ง่ายขึ้นครับผม อุ้ย อุ้ย โอ้ไม่ทันแล้ว มันปิดแล้วให้ตายเหอะ พังไหม ไม่เหลือ อุ้ย ทางนู้นมาอีกครับ ยิงดัก <laughs> ไม่ได้ตั้งใจยิงตึก แต่มันบัง เอ้า โดนอะไรอ่ะ อีบ้านี่ นี่ นี่ไง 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 จัดไป เอ้ย บน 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 ทางบนขวา ซ้าย หน้าหลัง ตูม ไอ้พวกนี้แม่งบินเนี่ยสีเดียวกันด้วยนะ กูยิงล่วงแน่ ยิงยิงไอ้พวกวิงไรเดอร์นะ เฮ้ยสีมันคล้ายกันมากเลย อือ เฮ้ย พลาดพลาดไหม พลาดไหมอ๋อ บอกแล้วว่าอย่าออน ไอ้ไงเราโดนไม่เหลือ ไม่เหลือ นี่ฮะเรื่องเรื่องการยิงนี่ อย่าอย่าอย่าให้ถึงมือเราอย่าให้ถึงมือเรา พลาดพลาดพลาด นี่ไงนี่ไงโดนฮะ โอ้ ดูดูไอ้ลำนู้น โดนไหมโอ้โหเหลือ ไม่เหรอ ข้างหลังเราเพียบเลยอะ ตายเหอะอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยยิงพลาดได้ไงไอ้บ้า เฮ้ย ยังมีมาอีกใช่ไหม
The weather is on our side today.
เฮ้ย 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 มา โอ้ยมาแล้วมาแล้วเออ เฮ้ย นั่นแหละ จัดไปเพื่อน อุ้ย โอ้ไม่เหลือฮะน่าจะเรียบร้อยโอ้ง่ายมาก จริงๆแล้วแค่ยิงยานให้หมดเท่านั้นเองนะครับผมจบไปอีกหนึ่งด่าน เดี๋ยวเรามาเลือก เลือกตัวเอ้ยไม่ใช่เลือกเกาะดีก่อนดีกว่านะต้องต้องสีแดงนะครับ อันที่สองนี่สีขาวโคตรเท่เลยนะโอเคอย่างนี้ดัดจาบ ในส่วนของอาวุธก็เยอะแล้วนะฮะเยอะแล้วนะไม่ต้องใช้นะไปลุยกันเลยเลยครับไปกันเลยแล้วเราก็มาสู่อีกด่านหนึ่งนะครับซึ่งด่านนี้เนี่ยมันบอกว่าเป็นด่านยานใหญ่ก็ ยานใหญ่จริงๆ
This is a new Ravager model.
นะครับ
It is considered a large-scale transport ship.
ดูฮะ โอ้โห อุ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้า โคตรใหญ่เลย <laughs> ไอ้บ้าเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย มันทำอะไรครับ เฮ้ย ว้า ว
The Ravager transport ship is dropping giant insects.
เอาใหม่แล้ว drop giant insect เหรอยิง เอาพัง ปืนโคตรแรงอ่ะ อุ้ย โอ้โห
The armor of the transport ship is thick and difficult to destroy.
เอาหายไปเลย
But if we attack the hatch that is dropping the giant insects, we should be able to cause damage.
เอามดเพียบ เลยทีนี้ อีบ้า เอ้ ย เฮ้ยเฮ้ย เหมือนมันจะติดโล่นะครับเมื่อกี้เนี่ยตอนมันเปิดเนี่ยน่าจะเป็นจุดอ่อนที่สุดของมันแล้วนะ บ้าเอ้ยเข้ามายิงต้นไม้นี่พังหมดฮะ อุ้ยข้างหลัง บ้าเอ้ย มีข้างบนเหลือหนึ่งสอง สามลำ มันปล่อยมดออกมาเพียบเลยฮะ การมดพวกนี้ก่อน กระโดดเฮือเฮือ แล้วทำไมมีตูคนเดียววะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มีหน้าล่ะทำไมเราถึงได้ปืนแรงมาฮะ ผมว่า อะไรอ่ะ อ๋อ อยู่นี่ ก็เหมือนเราลุยอยู่ไม่กี่คนนะ นี่ ปืนแรงบอกเลย อืม คว่ำฮะ เกลียดให้เกียรติปล่อยมดบอกเลย โอ้ยมดเพียบมดเพียบโอ้ เรียบร้อย ไอ้ยอปืนเทพเป็นไงล่ะไอ้บ้าเอ้ยเอามา เออโอ้โหรัวอย่างเดียวฮะไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากรัวอย่างเดียว เว้ย ตกใจหมดเลยบ้าไอ้ ขี้แตกไปแล้วเลย โอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย นั่นมันบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย มันออกมาจากไหนก็ไม่รู้ไอ้บ้า
The transport ship.
มันก็ไม่ได้ อึดมากนะครับมันบอกว่าเป็น
It suddenly appeared.
transport ship นะ
Checking readings.
transport ship คือยานขนส่งนั่นเอง
Nothing in that space just moments before.
นะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยเขาบาซูก้ายิงมาก <laughs> คือมันส่งมดมาให้เรานะฮะ ส่งมดมาให้เหรอต้องบอกว่าส่งมดมากัดเรานั่นเอง โอ้ย ยิงไม่ได้นะต้องรอมันเปิดนะครับผม มันรีบเปิดทันทีไอ้พวกตึกบ้านี่ นะฮะยิงยิงดอกก็ทีก็พอเออเออเออ รอมันเปิดมา นั่นแหละจัดการรัวรัวพังไหม ไม่พังนี่ครับไม่น่าพลาดลำนี้เออชอบปล่อยมดดีนะ โอ้โหมดมด แมงมุมก็มีมีทั้งมดมีทั้งแมงมุมเดี๋ยวลำนู้นน่ะ โดนไหมโอ้โหไม่เหลือ ลำ เฮ้ยมันจะทับเราแล้วผมไม่รู้แล้วอันไหนมดอันไหนมุมยิงแม่งหมดอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมาอีกลำแล้วยิงดักไว้ก่อนเอ้าโอ้โหเกือบตายปืนแรงจริงๆครับน้องฮะ เฮ้ยนี่ไงเล่าโอ้ เอาสิมีมีมดมดหรือแมงมุมโอ้โหเพียบเลยฮะ รีบยิง นั่นแหละเรียบร้อย โอ้โหปืนเราแรงมากขอบอกนั่นมันอะไรอะมดมดลอยได้ ไม่ใช่มดมันคือผึ้งเว้ยไอ้บ้า ผึ้ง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  โอ้ยมีทั้งแมงมีทั้งผึ้ง เอ้ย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  เข้ามา เออ เว้ยเฮ้ย ตายเหอะโคตรเยอะเลย มันเหลืออีกลำหนึ่งฮะฝั่งนู้นน่ะเดี๋ยวพี่ไปจัดการมันนี่มันโตเกียวทาวเวอร์นี่นะ ช่างสวยงามอะไรอย่างนี้ <laughs> โอ้โหเนี่ยสวยงามเลยอย่างนี้ รู้สึกว่าตั้งแต่ไลฟ์มาจำได้ว่าพังโตเกียวทาวเวอร์มากี่รอบแล้ว รอบนี้รอบที่สี่แล้วเนาะโอ้ยตึกนี้ก็สูงอะลูกเดียวนี่พังเลยฮะนี่อะไรอีกอะเฮ้ย โอ้โหโคตรอลังการเลย วิ่งก็วิ่งไม่ได้เอ้ยบังดีนะบังดีนะอืออืออือ อยู่ไหนอยู่ไหน หาไม่เจอกูยิงมั่วไอ้น่าจะตายแล้วอย่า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 เอ้ยมันรู้ซะบ้างว่าใครทำลายโลกกันแน่อืออืออือ อืออืออือเป็นไงเล่า เออแบงค์ไซเกอร์เออ ยังจะตามอีกเหรออ๋อคิดว่าจะหลบได้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยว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  ข้างบน นั่นแหละ มีอีกลำหนึ่งฮะเราต้องจัดการนะปล่อยมดลงมาอืม นี่ เรียบร้อยครับผมรูเล็กๆก็ยิงโดนเว้ยบอกเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามา เฮ้ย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  นี่ไงขี้แตกขี้แตกไปดิ อุ้ยเราจะตายแล้วว่ะนี่ก็ลืมดูฮะเล่นมันเกิน เฮ้ยเฮ้ย เออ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  ค่อยค่อยค่อยกดทีละนัด มันพูดอะไรวะไม่ได้ฟัง เหลือตัวเดียวเรียบร้อย ชนะแล้วเว้ย เย้ ไป เราก็มาด่านต่อไปนะฮะอันนี้น่าจะเป็นด่านที่สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดแล้วนะจำไม่ผิด นะครับผมมันก็มาอีกด่านหนึ่งเนี่ยอีกด่านหนึ่งไป นี่คราวนี้เราได้ปืนใหม่มาครับผม ซึ่งปืนนี้เนี่ยอาจจะไม่แรงเหมือนปืนเมื่อกี้นะครับ ไอ้บ้า มันยิงถึงไหมเนี่ยโอ้โหข้างบนอ่ะนี่นี่แต่บาซูก้าเรายังมีครับเราไม่กลัวเราจะพังอย่างเดียว
Has been sent from command headquarters.
มันยังไม่พังอีก เฮ้ยมัน
It seems as though that Hector is a new model.
จะ ยังไงยังไงไอ้หุ่นยนต์
Its shield surface has an electromagnetic barrier to protect it.
บ้า สามลูกก็ตายแล้วมั้งเนี่ยไอ้หุ่นเนี่ยโอ้ โหแล้วดูมันรัวดิ
It doesn't have the overwhelming defense power of a shield screen, but even so, it's not easy to destroy it.
ขอบอกเลย ว่าไอ้พวกหุ่นนี้นูบมากนะครับ มา มันนูบแล้วปืนกูแรงวะเฮ้ย เยอะ
They warded off the attack!
เข้ามาเฮ้ยโอ้โห ยังเถื่อนนะ บอกเลย
Hector has something like a shield. It can be thought of as a small shield screen generator.
นะ เหมือนทางผู้การเนี่ยจะบอกแล้วว่ามันมีคล้ายๆโล่โอ้โหยิงรัวตาย
Isn't effective against that shield.
นี่ว่าโคตรมันนะบอกเลย
Try a rear attack.
โอ้โหแรงมากอ่ะปืนอ่ะบอกเลยฮะ
This is Ranger. I've arrived on the battlefield.
โอเค
Storm team for backup.
นี่มันสะพานแล้วใช่ไหมเนี่ยยิงได้ไหม ยิงได้นะครับ ไม่มีอะไรที่เราทำลายไม่ได้
Attack. You cannot break through the shield.
จริงอ่ะ เนี่ย
Show them teamwork.
ทางผู้การบอกว่าเราไม่สามารถทำลาย ทำลาย โล่สีฟ้าของมันได้นะครับ
I'll be a decoy in front of the enemy.
ใครรู้วะยิงล่วงไปหลายลำแล้วเนี่ย
From the sides.
<laughs> ไม่โคตรมั่ว มั่วเหรอเอออย่าบอกนะ ไอ้บ้า มั่วจะตายห่าเลย ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นปุงปังปุงปัง เดี๋ยวก็รู้ฮะ มันมีแสงอะไรอ่ะ What เฮ้ย อุ้ย นี่มันโล่นี่ เอ้า เอออ้ออ้อ ไอหุ่นถือโล่
Or side of the Hectors.
ตายเหอะเราต้องอ้อมหลังไปนะครับผม เก่งนะใช่ไหม เก่งนะใช่ไหม เฮ้ยอย่าให้มันรู้อย่าให้มันรู้มันมีแค่สองตัวเท่านั้น เนี่ยแป๊บเดียวโอ้ยมันเห็นแล้วแล้วมันเห็นแล้วแล้ว ยิงแขนก็ได้วะ นี่ไงยิงขามันก็ได้เว้ย รัวอย่างเดียวฮะรัวอย่างเดียวตายไหมเออหมดแม็กพอดีครับผม พังไปสิ อีกลำหนึ่งฮะ ยิงแขนมันยิงแขนมันมันต้องโดนบ้างอะ เนี่ยเนี่ย <laughs> ยิงแขนได้เว้ยอุ้ย เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด เริ่มมีควันขึ้นแล้วฮะ โอ้ด่านนี้กระจอกบอกเลยนี่ไง นี่ไงนี่ไง เรียบร้อย แบง อือหือ อ่อนดอยว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหผ่านอย่างกระจอก ง่ายดายมาก เยอะ ผมรู้สึกว่าปืนมันแรงไปนะครับ
Choose loadout. Rangers can equip two weapons.
ผมจะเอาปืน ใหม่
Choose loadout. Rangers can equip two weapons.
โอเค
Select a mission. Select a difficult. Deploying.
โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับผม แบบนี้เร็วดีนะ ตอนไลฟ์นี่รู้สึกนานมากนะครับ นี่ก็โอเคอยู่นะฮะ แต่ใครที่ชอบนะอย่าลืมนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะ ถ้าอยากดูตอนต่อไปนะครับผม แต่อันนี้ไม่ใช่ตอนสุดท้ายนะ ไม่ใช่ตอนสุดท้ายแน่นอนนะครับผมยังจะเล่นนี่ไง ปืนที่ ที่ชอบมากเลยนะครับ <coughs> มันรัวได้เร็วมากนะ ชอบใช้มากตอนนี้ ตอนที่ไลฟ์เกมนี้นะครับ ทำไมมันชอบ เฮ้ย ลืมไปว่า เจ้าตัวนี้นี่มันเหยียบเราตายได้นะครับผม โหแล้วยิงไม่ถึงด้วยฮะ เออเอาดิ ยิงอะไรวะ แกยิงอะไรของแก ต้องยิงข้างหลังครับอุ้ย อุ้ย นี่ไงตรงนี้ตรงนี้ โดนโดน ช่วยกันยิงพวกมดพวกนี้แล้ว โอ้ยบ้า โอ้โหเกินไปไหม เกินไปไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมดเยอะมากหมดเยอะมาก โอ้ย เอ้ยติดติดติด ยังไงวะ เนี่ยเราต้องอ้อมมาข้างหลังนะฮะ นั่นแหละเล็งแล้วยิง พังไหม ยัง โอ้เรียบร้อยครับผม คิดว่าไม่พัง <laughs> ยิงโดนพวกเดียวกันนอนอีกแล้วเฮ้ยนี่มันจักรยาน
Entered the combat area.
โอเค
Negling self-propelled rocket launcher has arrived in the combat zone.
Rocket Launcher has Ally Combat Zone คืออะไรวะ มันจะเฮ้ยเลเซอร์อะไรอ่ะ อุ้ย นี่โอ้โหดูตูดตูดกระเด็น ยังไงต่อฮะ อืมเราคงต้องจัดการพวก โอ้โหไม่โดนสักดอกเลยฮะ มันต้องโดนบ้างสิวะ โอ้ไม่โดนเลยฮะ อุ้ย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  รัวอย่างเดียวครับเพราะว่ากระสุนไม่มีการหมดนะฮะยิงได้เรื่อยๆนะ <laughs> ไม่ต้องกลัวฮะมันต้องมีสักลูกแหละนะ มันไม่เปลืองอ่ะผมบอกเลยไม่เปลืองเว้ยยิงได้เรื่อยๆเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้มา มันต้องมีโดนบ้างดิ โอ้ยอันนี้ไอ้หัวแดง นี่ไง นี่ไง เหมือนในพวกนี้อึดมากนะต้องยิงตัวละสองนัดนะครับผม เอาดิเอาดิ เออมา เรียบร้อยครับอีกลำนึงฮะ โอ้โหไม่โดนเหรอนี่ไง ไปเหลืออะไรวะ ลงมัน ไอ้บานี่อีกแหละยิงไม่ตายสักที แม่งปล่อยแต่ลำแสงออกไปนะครับ
This is Spencer. I have arrived on the scene, backing up Storm Team.
อ๋อสเปนเซอร์ Storm Team คืออะไรวะ
Moving the tanks to the front line.
โอ้มีรถถังมาช่วยครับผม มันปล่อยมดมาอีกแล้ว ไอ้บ้านี่ ปล่อยแต่มด ถล่มมัน Understood Understood อย่าเพิ่งวิตกกังวลไป เราต้องรีบจัดการมันโดยเอารถถังมาช่วย งั้นก็รีบมาฝั่งนี้ได้ไหมพี่รถถัง แม่งขับไปทางนู้นแล้ว ไม่ได้ไปทำไมตรงนู้นวะ ไอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากนะเห็นอย่างนี้นะ ใครที่ไม่เคยดูไลฟ์นะครับ ก็ คงยังไม่ทราบว่าตัวมันโตขนาดไหนนะ ตัวมันใหญ่จริงๆนะใหญ่มาก เหยียบเราเนี่ยต้องบอกว่าเลือดที่เกือบครึ่งหลอดเลยเนี่ยนะ อุ้ยมันยิงเลเซอร์มาว่ะเขาเนี่ย <coughs> ไหนเนี่ยอีบ้า ทำยังไงเราจะยิงเลเซอร์มันได้อ่ะ ยืนยิงตรงนี้เลยครับ มันต้องโดนบ้างดิวะ เฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้พวกมด เฮ้ย เข้ามานี่รู้อย่างไหมปืนแบบคอนท่าเลย ยิงแม่งรัวเลยเฮ้ยมันมาฝั่งนี้แล้วว่ะ จัดการพวกมัน ถ้าเราไม่จัดการมดมันก็จะมาเล่นเรานะครับ ว่าไม่จัดการไอ้บ้าเนี่ยมันก็เล่นเราเหมือนกันเว้ย เฮ้ยมดมา ฆ่ามัน อย่าให้เหลือ โอ้โดนอะไรวะอย่าบอกนะโดนลูกหลง โดนลูกหลงพวกเดียวกันใช่ไหม อย่ามดอย่าพึ่ง ขอยัดกระสุนก่อนมด <laughs> วายป่วงนี้หน่อยตัวนี้ คิดว่านี่ อือ โอ้มันไม่พังใช่ไหมเนี่ย เอาดิพังเว้ย ตาย เอายัง ยังไงล่ะเฮียยังไงล่ะเฮีย นี่ฮะสองอันแล้ว เหลือเหลือ <laughs> เหลือตรงรูตูดมัน ยิงรูตูด หุ่นยนต์รูตูดปล่อยแสงได้นี่ แล้วยังมีข้างหน้าครับเรายังคงตามมันอยู่ฮะ มาคราวนี้ปล่อยหุ่นยนต์กระจอกมา หุ่นยนต์กระจอกบอกเลยโอ้โหเป๋เป๋ใหญ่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  เข้ามาเป้านิ่งกูซะเหอะเอ้ย ยังไง เออเข้ามา โห โอ้โหอะไรเนี่ย มันยังเหลืออีกเหรอ มันยังเหลืออยู่ฮะ คิดว่า โอ้โหปืนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปไปดินั่นแหละ ยังไงวะ โอ้โห ยังยังมากันอีกเยอะเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเกมนี้ก็เหมาะนะฮะสำหรับคนที่ ไม่ชอบอะไรมากนะครับยิงอย่างเดียวเนี่ยผม บู๊อย่างเดียวนะฮะไม่ต้องคิดอะไรมากนะ นั่นแหละจัดการนะครับไม่ต้องกลัวใครตายยิงฝ่ายเดียวกันเกมก็ไม่โอเวอร์ด้วยฮะไม่เชื่อเหรอเดี๋ยวยิงให้ดู <laughs> จัดเต็มแม็กเลยเนี่ย เคลมมา เยอะ เฮ้ย อุ้ย มันน่าจะพังได้แล้วนะ
The area has been evacuated.
เออ รู้สึกว่าจะอพยพคนออกไปเรียบร้อยหมดแล้วฮะ
All units, come on home.
ภารกิจสำเร็จแล้ว เรามาแค่ถ่วงเวลามันเนี่ยนะ ว่า ไม่ตายด้วย ยิงพวกเดียวกันก็ได้วะ ไปฮะก็ลุยกันต่อนะครับสำหรับ ด่านนี้ก็จะเป็นด่านสุดท้ายของคลิปนี้เนี่ยแล้วก็ อย่าลืมนะครับถ้าชอบแล้วก็ ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยว่าอยากดูต่อนะฮะเดี๋ยวพี่จะได้ รีบนะครับทำตอนต่อไปมานะครับเสิร์ฟน้องๆเลยนะฮะเออพิมพ์บอกกันได้ใต้คลิปเลยนะใครที่ชอบเกมนี้นะครับผม เอ้ยยิงสู้เหรอเอาเหรอมาไอหุ่นกระแป๋งเออข้างหลังก็มีแฮะ เฮ้ยยิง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 เอาเป๋เป๋เป๋ไปดิเรียบร้อยครับไอตัวนั้นมันมีโล่ด้วยฮะ เหมือนเดิมครับสูตรเดิมสูตรเดิมยิงแขนยิงแขน อุ้ยบ้า ยิงแขนยิงแขน นั่นแหละยิงแขนแล้วยิงขาก็ได้ มันยิงเราไม่โดนไหมโอ้ what <laughs> พูดไปทางขาดคำแม่งกระเด็นละ นี่ไง เฮ้ยมดก็มีโอ้ไอ้บ้า โอ้ยเราโดนล้อมไปหมดแล้ว ให้ตายเถอะ เรียบร้อยครับหนึ่งลำไม่ใช่หนึ่งลำหนึ่งตัว อุ้ยขอไปมาหน่อย มดเยอะเหลือเกิน มด อือ มีแต่มดไม่มีไข่มั้งเหรอ เออจะเอาไปซัวเค็มรู้จักไหมซัวไข่มดแดงอ่ะ <laughs> อุ้ยนี่ตัวนึง จัดไปเลยเพื่อน เละไหมไม่เละ นี่ไงอืม เป็นไงกูยิงแบบเก้าสิบองศาเลย อุ้ย เอ้ยเฮ้ยตัวไหนอีก เมื่อก่อนมันยิงมันยิงแค่ออกมาแบบขี้ก้อนเดียวอ่ะพอมาไกลๆแล้วแบบพวกมดพวกนี้แบบ ยิงมาแบบขี้ออกมาทีเดียวสามก้อนอ่ะ แม่งโคตรอัปเกรดไม่รู้ไปอัปเกรดมาจากไหน เนี่ยโอ้ วัดเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวัง อุ้ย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  จัดการมันจัดการมันจัดการมัน ตัวนี้ตัวนี้ นั่นแหละ เฮ้ยต้องยิงแขนมันนะถึงจะได้เรื่องเรียบร้อยไปหนึ่งตัว โอ้ยติดโล่ติดโล่ฮะ มันซูมไม่ได้ใช่ไหมซูมไม่ได้นะครับ เอาล่ะถอยอ่ะ ถอยอ่ะ เจ็บอะเด้เจ็บอะเด้มา มันยิงไม่ค่อยโดนเนี่ยคือว่าปืนกลดีกว่านะครับผม นี่ไง อ้าวเรียบร้อยอู้ ก็จบกันไป อู้ สุดยอดสุดยอดนะฮะถือว่ามันอยู่นะมันมัน เอาละครับก็จบกันไปเนี่ยสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมนะสำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะฮะว่าอยากให้มีตอนต่อไปนะครับผมรับรองว่าตอนหน้าเนี่ยได้ซัดกับก๊อดซิลล่าแน่นอนวันนี้Uza4 Channel ผมต้องขอลาน้องๆทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับสวัสดีครับ